สวัสดีครับผมวันนี้มาเที่ยว ซื้อของในตลาดสวนจตุจักรอยู่ในเมืองกรุงเทพพระมหานครนะครับ ก็ เดินเหนื่อยๆเพิ่งมาถึงเมื่อเช้านี้ก็ เออ <coughs> ยังไม่กินข้าวอยู่ร้านก็ยังไม่เปิดทุกร้านอยู่นะครับรอให้ร้านเขาเปิดก่อนนะครับ เออ ยังไม่เปิดทุกร้านอยู่นี่ครับตลาดสวนจตุจักรครับตลาดจตุจักรในเมืองกรุงเทพครับผม อยู่ตรงข้าม สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ นั่นครับสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ อันนี้เดี๋ยวจะกินข้าวก่อนครับ ช่วงนี้กินข้าวก่อน นะครับ กินข้าวก่อนยังไม่กินข้าวอยู่ บรรยากาศช่วงเช้าๆสวนจตุจักรครับแถวนี้นะครับตลาดสวนจตุจักรตลาดจตุจักรนะครับ เดี๋ยวจะกินข้าวก่อนนะครับต้มเลือดหมูก่อนกินก๋วยเตี๋ยวก่อน มาเจอ เอฟ ซี อยู่พอดี <laughs> มาเที่ยวด้วยนั่นแหละนะครับมาดูปลาสวยงามครับผมครับสวัสดีครับพี่ ครับสวัสดีครับ ฮะ อ๋อพอพอดีดิ มาเจอ เอฟ ซี พอดี <laughs> มาเจอ เอฟ ซี ไปไหนมาไหนก็เจอ เอฟ ซี ครับ ขอถ่ายรูปเอาเอาเลยครับตามสบายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่
ครับ
ขอบคุณครับ <laughs> ผมมาเที่ยวเฉยมาซื้อของครับพี่
มาทำอะไรครับเนี่ย อ๋อครับผม
ครับครับครับขอบคุณมากครับพี่ครับครับ
ตามตามเจครับ
ครับขอบคุณครับผม เออ ร้านขายสัตว์เลี้ยงปลาตู้ปลาเยอะมากเลย ยังเนี่ยไม่น้ำหมดนี้ยัง
แม่น้ำจ้าเป็นจอกญี่ปุ่นแดงพี่
โอ้ไม่น้ำ โอ้จอกญี่ปุ่นแดงบ่
จ้าจอกญี่ปุ่นแดง
โอ้โห โอ้
สวย
งามเดี๋ยววะ อ๋อตัว
มาอุดหนุนได้อยู่ตลาดปลา
ครับผมครับผม ครับ ครับผมโอเคครับเอาเดี๋ยวจะกินข้าวกันนะช่วงเช้านี้เราจะเดินเที่ยวต่อ ในตลาดจตุจักรครับตลาด นัดตลาดจตุจักรกรุงเทพครับ สวัสดียายขายได้หรือยังครับก๋วยเตี๋ยวครับอันนี้ผมเอาต้มเลือดหมูนะ
ค่ะต้มเลือดได้แล้วค่ะ
ครับผม
ข้าวหมูกรอบหมูแดงได้แล้ว
ครับผม ต้องเช้าเช้านี่ก็ต้องจัดของก่อนนะครับ <laughs> จัดของก่อน อ่า อาหารการกินก็มีอยู่ นะครับมาซื้อกินได้เลย นะครับข้าวอ๋ออันนี้ต้มเลือดต้มเลือดหมูนะครับเนี่ย
ต้มเลือดหมูค่ะ ต้มเลือดหมู
ครับผมเอาข้าวเจ้าด้วยนะยาย
ค่ะข้าวด้วย
ครับผม
ข้าวมาจานหนึ่ง
ครับผม นี่ครับตามป้ายราคาอะไรครับเนี่ย
อ่า
พอดีก็
ห้าสิบหกสิบค่ะ
ใช่ครับ
ห้าบาท
ครับผมตั้งจานนะตั้ง
นี่เลยค่ะนี่ป้ายใหญ่ๆนี่เลยเนี่ยเนี่ย
นี่ครับเบอร์โทร
นี่นี่
อ๋อนี่แหละครับโอ้ ก๋วยเตี๋ยวไก่เจ๊บัวครับ ร้านอยู่ในตลาด
ตลาดศรีสมรักตลาดปลาสวยงาม
ครับ ครับตลาดจตุจักรนะครับอยู่ในตลาดจตุจักรในเมืองกรุงเทพ
ตลาดปลาค่ะเขาเรียกตลาดปลา
ครับตลาดปลา
ตลาดปลาสวยงาม
ครับใช่ ครับเออ
โซนนี้เขาเรียกตลาดศรีสมรักตลาดปลาสมไอศรีสมรักตลาดปลาสวยงาม
จริงเหรอครับโอ้ครับผม อืม โอเคครับอ่าเดี๋ยวเราทานข้าวก่อน <laughs> ตั้งนั่งไหนก็ได้เนาะยายเนาะ
อ่าปรุงก่อนค่ะปรุงก่อนค่ะเติมเครื่องก่อน
เติมเครื่องก่อนเนาะ ไอ โอ้แสดงว่าตรงที่เติมเครื่องตรงนี้เหรอ
ค่ะเขาเป็นบุฟเฟ่ปรุงเอง
อ๋อปรุงเอง
ค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่มะละ ไก่มะละเอามะละก็ใส่เอง
อ๋อครับผม เออ
กำลังต้มมะละ
ครับผม ใครดีอยู่นะพนักงานอยู่นี่รู้จักผม <laughs> เพราะว่าเป็น เอฟ ซี เขาดูรายการผมอยู่ <laughs> ครับเราปรุงเครื่องก่อนครับ ปรุงเครื่องก่อน
ช้อนตะเกียบจับนี่เลยช้อนอะไรใส่ตรงนี้หมด
ครับเออ อืม
ขายมานานแล้วขายมาสามสิบปีแล้ว
โอ้จริงเหรอยาย
ขายมานานมากแล้วจ้ะ
อืม
อยู่เนี่ยมาสามสิบปีแล้วเนี่ย
ครับผมโอ้ขายสามสิบปีแล้ว อืม
มาสวนจตุจักรใครก็รู้จัก
ครับผม
เดี๋ยวไก่เจ๊บัวเขารู้หมด
โอ้โหอร่อยนะจริงๆเลยสุดยอดมาก รสชาตินี่ใช้ได้อร่อยมาก อืม ถ้าใครได้มาชิมร้านแกร้านของเจ๊บัวนี่จะรู้เลยว่าอร่อยจริงครับ <laughs> อร่อยจริงไม่ได้พูดเล่นครับ <laughs> อืม อันนี้ต้มเลือดหมูนะครับท่านผู้ชม ใครอยากกินมาลองซื้อกินดูได้เลยตลาดสวนจตุจักร
ปลาสวยงามตลาดสีสมรัก
ตลาดปลาสวยงามในเมืองในเมืองกรุงเทพครับ
ตรงข้ามพิพิธภัณฑ์เด็ก
ครับครับใช่
ตรงข้ามพิพิธภัณฑ์เด็ก
ตรงข้ามพิพิธภัณฑ์เด็ก อ่า
ถนนกำแพงเพชรสี่
ครับผม ครับให้พี่น้องเอาเอาถังกระเจ้ามาหน่อย เอาตั้งกันนะครับผมครับผม
ของกินอร่อยนะคะ
ครับผมครับผม <laughs> พระเจ้าอะไรครับ อย่างเงี้ย
ไปไหนแล้วอ่ะ
อ๋อ อืมตรงนี้ อืมข้าวเหนียว อืม พวกน้ำชา โอเลี้ยงก็มีนะครับ
โอเลี้ยงเอ็ดวุ้น
ครับผม
น้ำอัดลมวุ้น เอาตั้งบนชั้นไหมหนู เอาไว้บนชั้นน่ะไว้รางให้หมดสิ ได้แล้ว ลอยลอยไป ลอยหรือไว้
ก็ผักปรุงเพิ่มได้ครับ
อะไรมา
ก็ นั่งรถนครชัยแอร์มาครับ ถ้าตั๋วรถสี่ร้อยกว่าบาท นั่งจากอำเภอยางตลาดมาลงกรุงเทพครับ รถสายนครชัยแอร์ ก็เขาก็บริการดีนะ ได้กินทั้งพวกนมพวกขนมอะไรเขาเสิร์ฟให้กิน นั่งอยู่บนรถ
เอากี่ถุงนะ
ฮะ
เรียกตักน้ำให้นะครับ ตักน้ำให้นะครับตั้งมา
โอเลี้ยงสองถุง ของพี่เขาอะ
หน้าบริการตัวเอง
แทนมันข้าวหมูกรอบ
ทำถุงหนึ่งก็พอ ค่ะ ต้องใส่ถุง
อันหนึ่งขวดอันหนึ่งเอาใส่ถุงเอาใส่ขวดแต่อันหนึ่ง
ข้าวหมูกรอบ
ขอบคุณหลาย
หมูกรอบกับกุนเชียงค่ะ เท่าไหร่คะ
ร้อยสิบบาท
ถังแช่ที่เราต้องแช่กันหลายคนเอาไปวาง ไม่ใช่เขาแช่น้ำขวดน้ำอะไรกัน เดี๋ยวหมดก็เลยมาซื้อใหม่ กินวันละกี่ขวด กินหนึ่ง
ขวดเดียว
บางทีก็สองถ้าง่วงมากๆก็ ถ้ากินสองขวดนี่ หลับไม่ลง
อีกนานอีก ไก่ยังไม่ได้นะ
มันเข้มข้นดีอ่ะเข้มข้นอร่อย
ผมเดินหาร้านอาหารตามสั่งแล้วก็ว่าจะกินผัดกะเพรา
ไก่ยังไม่ได้หั่นแล้วก็ไม่ได้ตีนไม่ได้อะไรตอนนี้ยังเช้าอยู่ไม่ทัน
แต่ว่าก็ มันก็ร้านก็เขายังไม่เปิดเต็มที่
ได้ต้มเลือดข้าวหมูกรอบหมูแดง ไก่ก็ยังไม่ได้หั่นเลย เพิ่งจะเอาลงเพิ่งจะเอาขึ้นหม้อ
หมูเปื่อยหรือยัง
หมูได้แล้วไม่ต้องเปื่อยหมูอ่ะ เนี่ยเป็นกระดูกหมูอย่างเงี้ยน้ำซุปกระดูกอย่างเงี้ยมี ข้าวหมูกรอบหมูแดงน้ำซุป ต้มเลือด
เล็กๆอยู่
ใส่น้ำตกใส่ ใส่
เอารวมๆกัน
เอารวม โอ้ย ใส่ถุงเดียวกันเลย
เอารวมไว้นั่นแหละ ถ้าใส่น้ำตกก็เป็นน้ำตกไม่เป็นน้ำใสแล้ว น้ำตกก็ใส่เลือดไง
อย่างเงี้ยใส่เลือด
หมูสับน้ำตก
ไม่รู้จักน้ำตก
แฟนชื่ออะไรนะแฟนเธออะชื่ออะไรร้านเจนุชอะ เออ ร้อน ลูกเพิ่งจะได้เก้าเดือนเหรอ
หน่อย
ปีปีกว่า ได้ปีกว่าแล้ว
โอ้ยสมมติ
ปีกว่านิด
เก้าเดือน
หนาวแล้วลูก
ได้ปีกว่าแล้ว ปีแล้วค่ะปีประมาณ ได้หรือยังเดือนหนึ่ง ปีเดือนหนึ่งใช่ค่ะ
ปีเดือนนึง เอาเส้นเล็ก
เอาเส้นเล็ก
หัวลูกค่อยมาซื้อเหรอ
มาคนมาเที่ยวมั้ง
ซื้อข้าวเปล่า
เขา เขาก็อยากกินบ่อยอยู่แต่เขาบอกว่าหนูให้หนูอะมาซื้อให้แต่หนูบอกโอ้ยยางมากินมาไก่ๆเลย
ก็ยางมาเองมันก็ได้
หนูบอกว่าให้เดินมาเองมันใกล้ๆเขาก็ไม่มา อยากงานนะ
มันมาซื้ออยู่ได้ข้าวเปล่า
เขาชอบกินเครื่อง บอกให้หนูมาซื้อให้หนูแต่หนู เคลียร์หนูก็บอกมาซื้อเองมันใกล้
ย่ายเป็นคนอีสานเหมือนกันป่ะย่าย
จ้าคนจังหวัดเพชรบูรณ์จ้า
โอ้
คนจังหวัดเลยอ่ะเว้าเลยจ้า เว้าเว้าอีสานก็ได้เว้าเลย
เพชรบูรณ์ที่ยังไงร้านลุงหงอกไง
เออ
เห็นปะ ลุงหงอกเปิดร้านอยู่เพชรบูรณ์ก็แม่นปะ
จากอยู่บ่เคยไปหาเราเทีย ลุงโทนี่อ่ะ
เจ้าไม่เคยไปหาเรา
ครับ มาท่านไป
แม่น่ะเป็นคนเลยมาอยู่เพชรบูรณ์ คนเลยเป็นอีสานเว้าได้เบิด
ครับ
อยู่กรุงเทพ เทพมาสามสิบปีแล้ว
มาชมตู้ปลาต่อครับ ตู้ปลาร้าน ตู้ปลาตู้ไม้น้ำครับในตลาดจตุจักรในเมืองกรุงเทพครับ บรรยากาศช่วงนี้ก็ช่วงเที่ยงก็ยังไม่ออกไปจาก ตลาดจตุจักรอยู่นะครับหลังจากที่ผมกินข้าวเช้าเมื่อเช้านี้ครับ กินต้มเลือดหมูเช้านี้ครับก็อร่อยมากร้านปลาร้านปลาของร้านอะไรนะครับแนะนำหน่อยครับท่านผู้ชมหน่อย
อ่าเดือนไม้น้ำค่ะ
เรียนไม้น้ำมีเบอร์โทรไหมครับเผื่อคนมาซื้อท่านผู้ชม
ค่ะ อ่ามีค่ะเบอร์ศูนย์เก้าสี่สามสองหกสี่หกเก้าหนึ่งค่ะ
ครับผมโอ้โทรมาได้ครับใครอยากได้ปลาใช่ไหมพี่
ค่ะ ใช่เป็นปลาสวยงามเป็นอุปกรณ์เลี้ยงไม้น้ำเลี้ยงปลา
อ่า ใช่ ใช่ครับ ก็สามารถที่จะมาซื้อที่ร้านแกได้หรือโทรมาที่เบอร์ที่เจ๊เขาบอกนะครับที่เจ้าของร้านบอกเมื่อกี้โทรโทรมาได้เลยตามเบอร์นั้นนะครับโทรมาได้เลยนะครับถ้าสงสัยอะไรถ้าอยากจะซื้อปลาซื้อพืชน้ำนะ
ค่ะ
ปลูกนะครับ นี่ก็จะมีครับนี่ก็จะมีพืชพืชน้ำนานาชนิดนะครับ
สอบถามได้
พืชน้ำแท้นะครับ ขายมีปลาขายด้วยนะครับ เอ่อสวยงามมากครับ นะครับ ก็ถือว่า มีโอกาสได้มาเที่ยวแล้วก็ก็เข้ามา แวะมาซื้อของด้วยนะครับพูดถึงผมก็จะซื้อปลาซื้อ <laughs> อะไรด้วยนะครับ งามขนาด อ๋อมันต้องตักกุ้งออกก่อนครับ
จ้าต้องเอาปลาเอากุ้งออกก่อน
ครับผม
เพราะว่าเขาต้องดูดน้ำแพ็คตู้
ครับผม อืม คนกำลังเยอะๆช่วงนึงเที่ยงครับช่วงบ่ายๆนี้ เดี๋ยวผมก็จะกลับบ้านช่วงนี้ก็วันช่วงบ่ายๆก็กลับแล้วช่วง นะครับ เพราะว่าเมื่อ วานนี้ก็ขึ้นรถตั้งแต่สามทุ่มกว่านะครับมา มาถึงกรุงเทพมาถึง ถึงกรุงเทพ ก็ ประมาณช่วงตีสี่ตีห้ากว่าๆนะครับ แล้วช่วงใกล้ค่ำนี้ก็จะกลับบ้านแล้วนะครับมา เที่ยวเล่นตลาดจตุจักรนะครับ หาซื้อปลาไปเลี้ยงครับซื้อตู้ปลาไปเลี้ยง ซึ่งต้นหญ้ามันก็สิแพร่ขึ้นมาเองเนาะ
จ้า เดี๋ยวต่อไปมันก็สิขยายแล้วก็สิเต็มตู้
เราสามารถใส่ใส่ปุ๋ยได้บ่ปุ๋ยเป็นน้ำไหมหยอดไปได้บ่
จ้า ใส่ปุ๋ยน้ำกับปุ๋ยเม็ดได้
โอ้
ปุ๋ยน้ำก็ใส่
ครับผม
ใส่ทุกครั้งเวลาที่เราเปลี่ยนน้ำ ปุ๋ยเม็ดก็ฝังลงในดินเลย
ครับผม
เดือนละเทื่อ
ครับ ครับ
พอเลี้ยงก็ ให้มันเป็นระบบนิเวศ มีโตไปกินตะไคร่เก็บเศษอาหารของปลา ตู้จั่งบ่สกปรก
ครับ
คืออันนี้จะเป็นหอยกินตะไคร่
ครับผม
อันนี้ก็หอยกินหอย
อ๋อครับ
หอยวัชพืชที่มากับต้นไม้ในรูปแบบของไข่
ครับผม
จ้า
อืม กุ้งซุมนี้ตัวใหญ่มันใหญ่เต็มที่มันมันมัน
ใหญ่ได้อีกเท่าโตจ้ะใหญ่บ่หลาย
แม่นอยู่บ่ โอ้
จ้า สิบ่คือกุ้งฝอยบ้านเรา
โอ้
ไม่ลากหัวจ้ะ
ส้มนี่เป็นถาดไอ้นั่นเป็นทรายขาวเนาะ
จ้าอันนั้นเป็นน้ำตกทราย
โอ้เฮ็ดดีเว้ยใส่น้ำเข้าไปเฮ็ดดีเนาะ
จ้า
มันไหลลงมาจากทางใดล่ะครับทรายนี่ <laughs> โอ้บ่ครับ
อันใส่ปั๊มน้ำ ใส่ปั๊มน้ำ ดันน้ำพร้อมกับทรายให้มันไหลออกมา มันก็สิวนอยู่แบบนี้ตลอดเลย
ครับผม
บ่ต้องไปเติมทราย
ครับโอ้ตลาดของเลี้ยงไอ้พวกนั่นก็หลายหลายซุมพวกกัน สัตว์เลื้อยคลานก็หลาย
<laughs> รวมมีเบิด มีเบิดซุอย่าง
ครับเบิ่งแบบจนแบบอันนี้แล้วครับแบบผมย่างเบิ่งมาแต่ทางพุ่นเด้
อ๋อ
ฟัง ฟังได้ใดนี่
อันใดบ่เคยเห็นบ่เคยจักก็เห็นจัก
ครับเออบ่บ่บ่เคยเห็นจักเที่ยแบบตะกี้ย่างมามาเที่ยวตะกี้ก็ย่างบ่หมดบ่ทั่วเด้
เออ จ้า
ผมส่วนมาก
มันกว้าง
ส่วนมากผมย่างเบิ่งแต่พวกตู้ปลาพวกสัตว์เลี้ยงนี่แหละ
อ๋อ
ครับ
แต่คุมื้อนี้เขาเจ้าจัดระเบียบใหม่ มัน มันก็น่าย่างหลายกว่าแต่กี้
ครับแม่น
มันโล่งมันกว้างขึ้น
โอ้
แต่กี้ซอยมันแคบ มีหลายตรอกซอกซอย
เช่าที่คือสิแพงอยู่แม่นบ่ครับเช่า
จ้า ก็เอาเรื่องอยู่เดะ
อืมผมว่า
<laughs>
บางล็อกเขาเจ้าก็ว่าล็อกละโอ้ล็อกละสี่หมื่นกว่าบาท
จ้า แม่นอยู่